ฉันไม่ยอมให้แก ได้สิ่งที่ ต้องการ
อย่ายอมแพ้นะโรส หาคริสตัลให้เจอ
ไมเคิล นายอยู่หรือเปล่า
โรสระวังลูก
เขา เขาช่วยฉันไว้ แต่เขาก็ไม่รอด เสียงนั่น เสียงของพ่อนี่ ไมเคิล คือพ่อเหรอ
อย่ายอมแพ้นะโรส หาคริสตัลให้เจอ
เพราะพ่อ ฉันถึงได้ไปต่อ ฉันต้องหาคริสตัลให้เจอ ร่างโคลนของฉันมาจากที่นี่งั้นเหรอ ต้องเป็นของจริงแน่ ฉ- ฉันรู้สึกได้ ฮะ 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 มันได้ผล ฮะ พระเจ้า คนธรรมดามันรู้สึกอย่างนี้เองสินะ
<laughs> โรส ฉันรอเธอมานานแสนนาน
ใครนะ เธอเป็นใคร
ฉันชื่อว่ามิแรนดา
ว่าไงนะ
ตัวเธอนั้นมีพลังที่แข็งแกร่ง แกร่งเกินกว่าที่ฉันจะจัดการเธอได้ซึ่งซึ่งหน้า ฉันเลยต้องล่อให้เธอเข้ามาณดินแดนนี้ เพื่อที่จะให้เธอเต็มใจยอมละทิ้งพลัง
ไม่นะ แต่เคบอกว่า
เขาบอก หรือฉันบอก เฮ้นั่นคือภาพลวงตา มันเหมือนจริงมาก ใช่ไหมล่ะ
ไม่มีทาง
ตอนนี้เธอพร้อมที่จะเป็นภาชนะให้กับเอวาของฉันแล้ว
โรสวิ่ง
อีธานไอ้สวะ
ไปเร็วเข้า
ฉันที่ลึกขนาดนี้มันยังปรากฏตัวได้ มันช่วยเธอไม่ได้หรอกโรส ไม่มีใครทั้งนั้น โรส
โรสเร็วเข้า
เธอหนีไม่พ้นหรอก ไม่ใช่จากฉัน
พ่อคะ รอเดี๋ยวสิ นั่นพ่อจริงๆเหรอ
ใช่ลูกแต่ตอนนี้เราต้องรีบไปวิ่งโรส
ขอบคุณค่ะ ทำไมพ่อไม่ยอมบอกหนูว่าเป็นใคร ทำไมถึงให้หนูเรียกพ่อว่าไมเคิลล่ะ
พ่อไม่ตั้งใจจะให้หนูสับสนพ่อแค่อยากให้หนูปลอดภัย และพ่อขอโทษที่ทิ้งหนูไว้คนเดียวแต่พ่อต้องหาทางออก และพ่อเจอแล้วมันอยู่ข้างหน้า
โรส เธอเป็นของฉันแหละ
อย่ามาแตะลูกสาวของฉันนะเลิกยุ่งกับครอบครัวของฉันสักทีโรสเร็วเข้า
เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกโรส อีธาน แกน่ารำคาญจริงๆ
พ่อคะ
โรสถึงเวลาแล้วลูกกลับไปมีชีวิตปกติซะคบหาเพื่อน ไม่มีใครว่าลูกเป็นตัวประหลาดได้อีกแล้ว
แต่
โรสรีบไป
หนูทิ้งพ่อไปไม่ได้
พ่อรู้ พ่อรู้ พ่อรักลูกนะแต่พ่อต้องมั่นใจว่าลูกจะปลอดภัยเพราะงั้นไป
อีธานไอ้คนอวดดี
พ่อรับมือได้รีบไปแล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะพ่อ หนูจัดการเอง
คิดเลยว่าพลังของเธอจะสู้กับฉันที่เป็นเจ้าของดินแดนนี้ได้ นางเด็กโง่
ดูจากที่แกอยากให้ฉันสลับพลังขนาดนั้น มันก็น่าจะได้ผลนะ
ฉันยอมไม่ได้หรอก ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก แกก็แค่ภาชนะเท่านั้น และถึงแกจะรอดไปได้ มันจะมีประโยชน์อะไร แกช่วยพ่อของแกไม่ได้ พวกแกอยู่กันคนละโลก <laughs> นี่คือจุดจบ
ลองหลบนี่ดูสิ
นี่มันอะไรกัน ต้องเสียอะไรหลายอย่างเพื่อล่อให้เธอมาที่นี่แต่เธอยอดมาก ช่างคุ้มค่าจริงๆ
แกน่าจะเปลี่ยนใจถ้าฉันทำลายแผนของแกได้
แกจะต้องพ่ายแพ้ จง เป็นของข้า จงมา อยู่กับข้า ฉันสร้างโลกในเมกาไมซีเพื่อคืนชีพลูกสาวของฉัน แต่ไม่ว่าจะสร้างตัวปลอมมาเยอะแค่ไหน ก็ไม่มีใครแกร่งพอที่จะคืนชีพเธอได้ เพราะงั้นถึงต้องเป็นเธอ เธอคือคนเดียวที่ จะทำให้ลูกสาวฉันกลับมาได้ ไม่ว่าจะต้องทำอะไร ต้องเสียไปเท่าไหร่ ฉันจะต้องทำให้ได้ เป็นไปไม่ได้ ยังไม่รู้ตัวงั้นเหรอ แกจบไม่สวยแน่
ใกล้จะแพ้แล้วพูดมากน่ารำคาญ
เออ เธอไม่มีทางเป็นปกติหรอก มีแค่ฉันเท่านั้นที่รู้ว่าเธอพิเศษแค่ไหน เธอไม่ยอมแพ้เลยสินะ สมกับเป็นลูกสาวอีธานจริงๆ ความยืนหยัดที่จะมีชีวิตของแกช่างเหมาะจะเป็นภาชนะให้กับเอวาของฉัน ฆ่าฉัน ก็เท่ากับเธอ ฆ่าคนเดียวที่เข้าใจเธอ วาระสุดท้ายของแกแล้ว อย่าฝืนเลย อะไรกัน
ฉันไม่ยอมหรอก
แกมีพลังแบบนี้ได้ยังไง ฉันจะจบเรื่องนี้ซะ ยังไงเธอก็ไม่ชนะหรอก ใน ที่สุดการต่อสู้ของฉันก็บรรลุผล
โรส ทางนี้
พ่อคะ
ใช้นี่ จัดการเธอซะ
เดี๋ยวจัดให้
จงกลับมาและมอบพลังให้กับข้า พลังช่างมากมาย เธอคือภาชนะที่เหมาะสมกับเอวาของฉันจริงๆ
ฉันไม่ใช่ภาชนะบ้าๆของแกไม่ใช่ร่างจำลองโง่ๆฉันคือฉัน โรส และแกจบเห่แล้ว
เอวา ของแม่
เฮ้ยลูกรัก
พระเจ้าช่วย
ลูกโตเป็นสาวแล้ว แม้พ่อจะไม่ได้อยู่กับหนู แต่พ่อเฝ้าดูหนูมาตลอด พ่อขอโทษที่ปกป้องหนูไม่ได้
ทุกสิ่งที่พ่อทำนั่นคือการปกป้องหนู
ไม่ ไม่ใช่ครั้งนี้ หนูพลาดโอกาสไปแล้ว พ่อขอโทษจริงๆ
ไม่ค่ะ หนูเลือกมันเอง และหนูไม่เสียใจเลยสักนิด ถ้าหนูทิ้งพ่อไป เราก็คงจะไม่ได้มีโอกาส พูดคุย ได้เจอหน้ากัน เพราะงั้นไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่เป็นไร
พ่อภูมิใจในตัวหนูนะ ภูมิใจมากๆ พ่อรักลูกนะโรส
หนูก็รักพ่อค่ะ ฉันกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว พ่อคะ
<laughs> ลูกว่าเด็กชายจะไปแตะดวงจันทร์ได้ไหม
ไม่มีใครแตะได้หรอก มันอยู่ไกลเกินไป
งั้นถ้าเขามีจรวดล่ะ
งั้นก็น่าจะแตะมันได้ล่ะ แต่มันจะเย็นมากๆเลย
ตลกจังไม่คิดว่าดวงจันทร์จะมีผิวเหมือนปลาวาฬหรอกนะ
<laughs> เออหนูคิดว่าใช่นะ แต่
พ่อคะ สุขสันต์วันเกิด ขอโทษที่ไม่ได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หนูมีการทดสอบเยอะมาก พ่อก็รู้ว่ามันเป็นยังไง พูดถึงก็มาเลยสินะ หนูต้องไปแล้ว รักพ่อนะคะ
ใช่พบเธอแล้ว <laughs> ที่ไหนอีก วันนี้คงยุ่งทั้งวัน <coughs> เรามีเหตุด่วนน่ะ ต้องให้เธอช่วย <laughs> เอเวอลีน
อย่าได้เรียกฉันด้วยชื่อนั้นอีก
โว้วโว้วแค่ล้อเล่นหน้าโรส
ฉันจะให้คุณได้เห็นสิ่งที่แม้แต่คริสก็ไม่รู้ว่าฉันทำได้
เราพร้อมยิงแล้ว ไม่ต้องหรอก ผมจัดการได้ เธอก็แค่เด็กน่ะ
ตั้งสติเข้าไว้โรส
คุณเหมือนเขามากนะรู้ไหม
ฉันรู้